นี่มีเมนูยำหมูยอจ้า มากินนำกันเลยค่ะคุณแม่ค่ะ สวัสดีปีใหม่ ขอให้มีแต่ความสุขเนาะจ้ะ มาจ้ามากินกับอีหล่าเลยมากินกับน้องซาร่าเลยเฮ็ดเองแซ่บเองโปรโมทเอง มีผักมีหยังหลายอย่าง มีแตง มีถั่ว มีหอม มีมะเขือ มามาจ้ะมา ขอบคุณกำลังใจเด้อจ้ะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งเข้ามาบ่ให้ขาดสายเนาะจ้ะ มื้อนี้ก็เลยฉลองกำลังใจมียำวุ้นเส้นยำหมูยอจ้ะ ใส่หมูยอ ทำเองโปรโมทเองแบบแซ่บเลย ยำหมูยอจ้าวันนี้ขอบคุณทุกกำลังใจนะจ้า งั้นเราไปกินกันเลย บ๊ายบายนะจ้า ไปกินกันเลยจ้า มาจ้า มากินด้วยกันค่ะ คุณแม่ แบบแซ่บวันนี้แบบแซ่บนะคะ โปรโมทเองทำเองนะจ้า มีถั่วมี มีผักโอ้หลายอย่างเลยจ้า ขอบพระคุณกำลังใจทุกกำลังใจนะจ้า หวัดดีจ้า